วันนี้ก็พาทุกท่าน มาที่จังหวัด มหาสารคามครับ <laughs> ถนนคนเดินมหาสารคาม ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมง ช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะครับ ช่วงเวลาที่คนเยอะจริงๆก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งอะ ตะวันตกดิน คนที่มาเดินส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักศึกษา มอสารคาม ที่นี่มอสารคามครับ ครับ นั่นแหละครับ ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ขายครับ ถ้าฝนมาไม่ไม่ไม่มาก็ขายได้ครับ ครับ ที่นี่ ถนนคนเดิน จังหวัดมหาสารคามครับ มันก็จะมีวันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับ จะเป็นช่วงเย็นๆไปหาสัก สองทุ่มสามทุ่ม แต่ถ้าห้าทุ่มเที่ยงคืนก็พากันเก็บกันหมดแล้วล่ะครับ ถนนคนเดิน มหาสารคามครับ นี่ก็คือบรรยากาศในยามค่ำคืนครับ อ่าของมีทั้งมีหนึ่งมือสองครับ ของกินก็เยอะนะครับ ท่านจะกินอะไรครับ เออของกินก็เยอะ ของใช้ก็แยะ เดี๋ยวดูดิเออ ท่านจะกินอะไร ตามใจที่ท่านต้องการได้เลยครับ นี่ไง เออจะกินยำก็มีนี่โอ้ยำ เออหรือว่าจะกินเออเค้กก็มี เออเนี่ย เยอะเลยกินอะไรครับ ของกินถูกปาก ของฝากถูกถูกใจครับ อ่ เทวดากำลังเยี่ยวครับ โอ้ยบ่น่าเลยสิ ฝนมาตกครับ ตายตายทีนี้ฝนตกแล้ว อันนี้ก็ถนนคนเดินครับ ถนนคนเดินก็คือถนนที่แบบว่าตลาดที่มันตากฝนแหละครับ เนี่ยดูดิโอ้โหดิ ตากว่าพายุทอร์นาโดมา เออวันนี้ก็ ฝนครับพี่น้องฝนมาแล้วนะ ฝนมาแล้ว ต้องหาที่หลบกันหน่อย ถนนคนเดินเราก็คือถนนกลางแจ้งแหละครับ โอ้มาแล้วมาแล้วเทวดาเหี่ยว โอ้ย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  มาสร้างเป็นจังซี่เลย โอ้ยตายเลยเอาปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับให้เจ้าไปดึงสายไฟออกเอาเอาไฟเอาไฟลง ไฟลงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดึงให้ อ่าดึงเอาไฟลงเอาไฟลงไฟลงก่อน อ่าปิดไฟปิดไฟปิดไฟค่อยดึงไว้ให้ โอ้ยพายุทอร์นาโดมา โอ้ยปิดไฟก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไฟสิดูด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยพายุทอร์นาโดมาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออจับได้ปะพอปะ
เดี๋ยวเอาลงก่อน
เอาลงก่อนละเอาเอาเจ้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 าไปเอาขางหุ่นลง เออ เออเออไป โอ้ยคนทำมาหากินตายเทวดาเหี่ยวสับดีนี่ โอ้ยตาย โอ้ยโอ้โหตายเลย เทวดากำลังเยี่ยวครับ โอ้ยบ่น่าเลยสิ ฝนมาตกครับ ตายตายทีนี้ฝนตกแล้ว อันนี้ก็ถนนคนเดินครับ ถนนคนเดินก็คือถนนที่แบบว่าตลาดที่มันตากฝนแหละครับ เนี่ยดูดิโอ้โหดิ ตากว่าพายุทอร์นาโดมา วันนี้ก็ฝนครับ ไม่เป็นไร อ้าวโอ้ยคันนี่มาจังไหนนี่ไหม คันนี่หลงทางหมดเลยไหม ของกินก็เพียบครับจะกินอะไรครับ ถนนคนเดิน อืม โอ้เจ้านี้เก็บละ เบิดแล้วบอกว่าไง เบิดแล้วโอ้
ตอนนี้ขายดีมากเลย
อืม เออ <laughs> อ่ะของกินเยอะครับที่นี่ ท่านจะกินอะไรครับ อ่ะฝนก็ไปเรียบร้อยแล้วครับ ขายของต่อครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ ถนนคนเดินครับ มันมีวัน วันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับ จังหวัดมหาสารคาม น้องๆมาเดินเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ เรียนมสารคามกันครับ เกินครึ่งเลยล่ะครับ ที่มาเดินเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษามหาลัยรามอ่า สารคามครับ